สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับ สวัสดีคุณครูแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูในวันนี้นะครับผมครับคิวครับเจ้าของช่องคิวโก้ปฏิภาณทองสุขครับ ผมก็ จะมาเล่าประวัติส่วนตัวครับผมในวันนี้ ผมครับได้ย้ายมาจากโรงเรียน อนุบาลวังน้ำเย็นมิตรภาพที่179นะครับผม และได้เข้าศึกษาต่อที่โรงเรียน วังน้ำเย็นวิทยาคมนะครับ ระดับชั้นม.ต้นนั่นเองอันนี้ครับก็เป็น งานอดิเรกของผมครับ ก็คือผมเนี่ยชอบช่วยชีวิตคนมาก และอย่างหนึ่งก็คือผมชอบเที่ยวนั่นเองครับ นี่ก็เป็นภาพประกอบนะครับผมชอบเที่ยวชอบเล่นดนตรีนะครับผมให้เล่นดนตรีให้คนอื่นนั้นนะมีความสุขนะครับ คือการช่วยชีวิตผมช่วยชีวิตคนของผมเนี่ยก็คือว่าผมเนี่ยชอบออกช่วยงานกู้ชีพนะครับผมเห็นไหม ผมก็ ออกงานกับเพื่อนๆของผมนะครับ ผม ก็ประสบความสำเร็จไปด้วยดีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ผมชอบ การวิ่งทริปมากเลยครับ จากคลิปต่อไปนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นกลุ่มเพื่อนของผมนั่นเองครับ อันนี้มาถ่ายที่สวนสาธารณะวังน้ำเย็นนั่นเองนะครับ ก็ดูครับผมก็ชอบวิ่งทริปมากเลยนะครับ ก็ ชอบไปที่ไกลๆอย่างเช่นเขาใหญ่เป็นต้นนะครับ โอเคครับผม อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งครับผมของพวกผม ที่ได้ไปวิ่งกันครับ อันนี้ก็เป็นภาพเล็กๆน้อยๆครับ และนี่ก็คือเป็นคลิปประกอบ นะครับผม ที่เราไปวิ่งแล้วก็ ถ่ายเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกนั่นเอง ก็คือว่ามันเป็นเก็บเล็กๆน้อยๆเนาะเขาว่าอย่างนั้น คือที่แรกผมก็จะทำคลิปให้ดีกว่านี้นะครับ แต่ว่าก็ มันก็ยากนะครับผมก็สุดท้ายนี้ครับก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับผมแล้วเจอกันครั้งหน้าว่าผมจะทำอะไรกัน วันนี้ครับสวัสดีครับผม